ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคนกลับมาพบกับ Deep DeesisDeep อีกแล้วนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเราจะมารีวิวลิปทินหรือว่าลิปเจลลี่ทินกันค่ะ ยังไงเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดข้อมูลกันก่อนเลยดีกว่านะคะ ผลิตภัณฑ์ที่เราจะรีวิววันนี้เป็นตัวนี้เลยนะคะ Clear Mirror Lip Glaze Water Run จากแบรนด์ Pink Focus นั่นเองค่ะ ดิฟสั่งมาด้วยกันทั้งหมด สาม เฉดสีนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูแพ็กเกจด้านนอกกันก่อนเลยเนาะ แพ็กเกจด้านนอกของกล่องนะคะ จะเป็นกล่องสีดำๆอ่ะทุกคน แล้วก็มีลายกระนิดๆนะคะ แล้วก็สกรีนเนี่ยเป็นสีเขียว เป็นเขียวพาสเทล เขียนชื่อแบรนด์ชื่อรุ่นนะคะ ด้านข้างกล่องก็จะเป็นภาษาจีนนะคะ เป็นแบรนด์จากจีน ด้านหลังก็เป็นรายละเอียดจากจีนทั้งหมดเลย มีภาษาอังกฤษแค่เขียนว่า Pinky Focus ด้านข้างก็จะมีวันหมดอายุตรงนี้นะคะ วันเดือนปีที่ผลิตอะไรอย่างเงี้ยบอกเนาะ บนกล่องจะมี number บอกนะคะ ว่าเป็น number ศูนย์หนึ่งนะคะ ด้านล่างกล่องไม่ได้มีอะไรนะคะ เดี๋ยวมาดูแพ็กเกจด้านในกันดีกว่าค่ะ แพ็กเกจด้านในนะคะ มีหน้าตาเป็นแบบนี้เลย เป็นแท่งหลอดเหมือนหลอดสีอะทุกคน เหมือนหลอดสีน้ำมัน สีโปสเตอร์อะไรประมาณนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นพลาสติกนะคะ เป็นพลาสติกเบาๆหน่อย กรีดลงไปว่า Clear Mirror Lip Glaze Water Run นะคะ แล้วก็มีแบรนด์เขียนไว้ว่า Pinky Focus ด้านหลังไม่ได้มีอะไรบอกค่ะ ไม่ได้มีข้อมูลรายละเอียดอะไรเลยเนาะ ที่ฝานี่ยังโชคดีหน่อยนะคะ ที่เขามี number บอกไว้ด้วยที่ฝานะคะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะทิ้งกล่องไปก็ยังมี number ที่ฝาให้จำได้อยู่นะคะว่าเป็นเบอร์อะไรบ้าง รุ่นนี้เขามีด้วยกันทั้งหมด หก เฉดสีนะคะเพื่อนๆ ซึ่งดิฟ pre-order มา สาม เฉดสีด้วยกันนะคะ ก็คือไหวที่ราคา สาม สาม แท่งอะนะ แล้วก็เลือกเป็นเบอร์เลขคี่มานะคะ เขามีเบอร์หนึ่งถึงเบอร์หก ดิฟก็เลยเลือกเป็นเบอร์หนึ่ง เบอร์สาม แล้วก็เบอร์ห้ามานะคะ ยังไงเดี๋ยวเรามาลองสวอชสีกันดูเลยดีกว่าค่ะก่อนอื่นเรามาเริ่มกันที่เบอร์หนึ่งนะคะเพื่อนๆ ลิปทั้งหกเฉดสีเนี่ยดิฟจะขึ้นเอ่อภาพโฆษณาหรือว่า ad โฆษณาให้ได้ดูนะคะ ว่าทั้งหกเฉดสีมีโทนสีประมาณไหนเนาะเผื่อเพื่อนๆจะไปลองเลือกดูนะคะ หัว applicator ก็เป็น applicator ทั่วไปเลยนะคะ ไม่ได้ใหญ่มากนะเพื่อนๆ คือเป็นหัวที่เล็กอะค่อนข้างเล็กเลยนะคะ แล้วก็มีความโค้งมนตรงเนี้ยนิดนึงนะคะ แบนๆให้เกลี่ยเข้ารูปปากได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็ถือว่าโอเคแหละแพ็กเกจดูมินิมอลนะคะ ดูเกาหลีน่ารักน่ารักดี จริงๆดิฟซื้อก็เพราะแพ็กเกจด้วยนะที่น่าสนใจนะคะ ลิปตัวนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นลิปเจลลี่ทินนะคะ ลิปกระจกลิปกลอส เป็นลิปที่เนื้อเนี่ยเป็นเจลลี่ค่ะ จะนุ่มละมุนนะคะ แล้วก็บางเบา เกลี่ยง่ายค่ะ ไม่หนักปากนะคะ สีชัด กลบสีปากมิดค่ะ แล้วก็ติดทนนะคะน้ำทาแล้วจะชุ่มชื้นนะคะ ฉ่ำวาวปากไม่แห้งไม่ตกร่อง แล้วก็ลิปเนี่ยเนื้อดีนะคะ เม็ดสีแน่นให้สีชัด เบลอปากได้สวย แล้วก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ของ Pinky Focus นะคะ อันนี้ก็จะเป็น number ศูนย์หนึ่งนะคะ number ศูนย์สาม กับ number ศูนย์ห้า ค่อนข้างคล้ายๆกันนะทุกคนน้ำตาลต่างกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ความความเจือแดงเจือส้มต่างกันหน่อยนะคะ นี่ก็จะเป็นทั้งสามเฉดสีนะคะ number ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม แล้วก็ศูนย์ห้านั่นเองค่ะ และมาในส่วนของเรื่องการปกปิดนะคะ เพื่อนๆถึงแม้เขาจะบอกว่าเป็นลิปที่ติดทนกันน้ำนะคะ เพื่อนๆนี่เลยนะ อันนี้เป็นทิชชู่เปียกที่ไม่ใช่รีมูเวอร์นะคะ ลิปปาดเพียงแค่ธรรมดาเท่านั้นค่ะ จะมีสีที่ติดอยู่บนผิวนะคะ คือไม่ได้ออกไปทั้งหมดนะคะ จะยังติดเป็น tint หรือว่าเหมือนสี tint ทั่วไป ลิป tint ทั่วไปเลยนะคะ แต่ว่าตอนที่ยังไม่ได้เช็ดเนี่ยจะให้ความวาวใช่ไหมเพื่อนๆ แต่พอเราแบบเช็ดด้วยแบบหรือเราทานอาหารอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะยังมีสีที่เจือจางอยู่บนริมฝีปากเราอยู่นะคะ เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ดูรายละเอียดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ดิฟจะขึ้นสวอชสีคร่าวๆนะคะ บนริมฝีปากที่ดิฟทาตอนที่ไม่ได้แต่งหน้านะเพื่อนๆ ก็คือภาพอาจจะไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ารอยจุดด่างดำค่อนข้างเยอะพอสมควร ทั้งสามเฉดสีนะคะ มีความแตกต่างกันแล้วก็ไล่ระดับสีกันเลยค่ะ ทั้ง number ศูนย์หนึ่ง number ศูนย์สาม แล้วก็ number ศูนย์ห้า นะคะ หลังจากที่ดูแล้วชอบสีไหนกันบ้างคะเพื่อนๆ ส่วนตัวมีในใจแล้วนะ สองสีด้วยกันนะคะ แต่จริงๆเหมือนแบบโดดๆก็จะชอบสีหนึ่งแหละว่าแบบอาจจะได้ใช้บ่อยกว่านะคะ ยังไงเดี๋ยวมาเริ่มทา number ศูนย์หนึ่ง กันก่อนเลยดีกว่านะคะ สี number ศูนย์หนึ่ง จะเป็นสีที่อ่อนที่สุดเลยนะคะเพื่อนเออปากดิฟเนี่ยทาบำรุงมาเฉยๆนะคะ อันนี้เป็นสีปากจริงของดิฟเลยที่ไม่มีความชมพูแต่อย่างใด เป็นสีปากที่ขอบปากดำมากคล้ำมาก อย่างที่ดูรายละเอียดต้นคลิปไปนะคะเพื่อนๆเขาจะยังเป็น tint ติดริมฝีปากเราอยู่นะคะ ถ้าความเงาความ gloss เนี่ยมันหลุดออกไปเนาะ นี่จะเป็น number ศูนย์หนึ่งค่ะ สีเนี้ยจะอ่อนที่สุดในสามสีที่เลือกมาเลย มันจะยังไม่ได้กลบสีปากสนิทขนาดนั้น แต่ถ้าเป็นแบบ feel สายฝออะทุกคนนึกออกไหมคือเขาก็อาจจะแบบเขียน lip liner ให้มันเข้มกว่าสีปากข้างในพอมันเป็นอย่างเงี้ย มันก็เลยดูแบบเออ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับฉันนี่อะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าขอบปากด้านในก็สีจะไล่ระดับกันพอดี ซึ่งดิฟก็รู้สึกว่าสวยนะคะ แล้วก็สามารถทาได้บนแบบหน้าสดอะหน้าที่ไม่ได้แต่งเลยได้ด้วยในชีวิตประจำวันดิรู้สึกว่ามันโอเคสีมันเบาดีไม่ได้แน่นตึบขนาดแบบว่าเออปากปากมันจะโดดไปในหน้าซีดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เบาปากมากไม่มีความหนึบปากเลยที่ทำให้รู้สึกว่าอืมมันมันไม่น่าทาแล้วก็ไม่เหนียวนะคะ ดี number ศูนย์หนึ่งใครชอบสีนี้นะคะ เนี่ยถ้าดิบใช้แค่ทิชชู่เปียกธรรมดาเช็ดอะก็ออกนะคะ แต่ว่าจะยังมีสี tint อยู่บนริมฝีปากอยู่บ้าง ปากจะแบบดูชมพูขึ้นอะอืม แล้วเราก็มาต่อที่เบอร์ ศูนย์สามกันเลย เข้มขึ้นยังเห็นได้ชัด เนี่ยสีเนี้ยแบบสวยอะสีนี้จะออกแบบน้ำตาลเชอร์รี่ เชอร์รี่ที่แบบเชอร์รี่สุกอะ เชอร์รี่ที่สุกมากๆแล้วอะค่ะ แต่ว่าจะติ่งน้ำตาลเยอะๆหน่อย อันนี้คือป้ายขึ้นมาทีเดียวเลยนะทุกคน ไม่ได้จุ่มซ้ำอยากให้สีชัดขึ้นก็ทาซ้ำได้เลยสำหรับ number ศูนย์สาม ค่ะ คือพอเช็ดลบออกไปแล้วอาจจะไม่เห็นชัด แต่ว่าเห็นเลยว่าสีนี้กลบสีปากขอบปากได้ดีกว่า เม็ดสีดูแบบแน่นกว่านะคะ เพราะว่าสีเขาเข้มขึ้นดิชอบตรงที่เขาไม่หนึบอ่ะทุกคน บางอันสีมันจะติดแน่นไปเลยใช่ไหมคะ ทาปุ๊บมันก็จะแห้งไม่ทันได้เกลี่ย ไม่ได้มีเวลาให้แบบเราได้เกลี่ยเลยอะทาเลอะตรงไหนก็ควรจะเลอะไปเลย แบบนั้นมันก็จะติดทนกว่า แต่แบบเนี้ยเขาทำเป็นแบบเนื้อเจลลี่อะค่ะ แล้วก็เป็น glaze มันก็เลยดูแบบเบาปากสบายปาก แล้วก็ให้ความเงาเพิ่มขึ้นกับริมฝีปาก แต่ก็ยังติดทนต่อที่ number ศูนย์ห้ากันค่ะ number ศูนย์ห้านี่ก็จะเข้มกว่า number ศูนย์สามอีกนะทุกคน ดูดิทาเลอะเทอะจัง <laughs> ที่ทาเลยออกมาจากปากเยอะมาก ใช้นิ้ว blend ได้เลยนะคะ เรียกว่าไม่ต้องใช้แปรงก็เอาอยู่ลิปเนื้อแบบนี้ แล้วก็พอตอนเกลี่ยค่ะ ใช้นิ้ว blend ก็ไม่ได้มีเนื้อสีติดลงมาขนาดนั้น มันจะเป็นความเงาของของเนื้อลิปอะค่ะ ที่ติดออกมาเนาะ number ศูนย์ห้าค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่ดูทั้ง swatch นะคะ แบบเป็นรูปภาพแล้วก็แบบท้าให้เห็นกันจะๆตรงนี้เลยนะคะเพื่อนๆชอบไหมถูกใจหรือเปล่าคะชอบสีไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอด้วยนะคะราคาถูกมากเนื่องจากเป็นแบรนด์จีนอะทุกคนเพื่อนๆน่าจะพอทราบกันดีอยู่แล้วว่าพอมันเป็นแบรนด์จีนอะราคาก็จะไม่ได้แรงนะคะแต่ว่าคุณภาพอะครับกล่องจริงๆนะคือคุณภาพอะชอบแล้วก็อยากจะแนะนำจริงๆว่าถ้าเพื่อนๆซื้ออะจะไม่ผิดหวังเลยเพียงแค่เลือกสีที่ชอบแล้วก็เหมาะกับริมฝีปากตัวเองเท่านั้นนะคะราคาเท่าที่ดิไปสืบเสาะมานะทุกคนก็ราคาอยู่ประมาณสี่สิบห้าบาทต่อหนึ่งหลอดนะคะหรือว่าต่อหนึ่งแท่งเนี่ยสี่สิบห้าบาทเท่านั้นแล้วก็บางร้านค้าที่ดิเห็นนะเขาขายแบบซื้อแท่งเดียวอ่ะสี่สิบห้าแล้วก็ถ้าซื้อสามแท่งเนี่ยก็คือแบบตกแท่งละสามสิบห้าบาทอ่ะคือเหมือนแบบ feel แบบสามแท่งร้อยอะไรประมาณนี้ค่ะก็ขึ้นอยู่แล้วแต่หน้าร้านค้าหน้าร้านออนไลน์นะเพราะว่าเอ่อลิป Pinky Focus อะค่ะมีหลายรุ่นมากเท่าที่ดิไป search ดูนะเพื่อนๆต้องลองไป search หารุ่นที่เป็นรุ่นเดียวกับลิปนี้นะคะเพราะว่ามันจะมีรุ่นที่เป็น matte รุ่นที่เป็นแบบแท่งยาวๆรูปแบบต่างกันไปนะคะเพราะฉะนั้นก็นั่นแหละเป็นบทสรุปประมาณนี้นะคะเดี๋ยวจะหาว่าอวยคือก็ซื้ออ่ะเออซื้อเองอ่ะแต่ว่ามันใช้ดีก็เลยบอกว่ามันดีนะคะเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้ลิปแบบนี้ส่วนใหญ่จะเป็น ลิป matte เป็นเป็นคนที่ชอบลิปติดทนแล้วก็ ไม่ต้องพกลิปไม่ต้องพก เครื่องสำอางออกไปข้างนอกเลยคือแต่งหน้าทีเดียวแล้วก็แบบอยู่ทั้งวันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าส่วนตัว ลิปตัวนี้ชอบจริงๆ ไปแล้วไม่อวยแล้วเดี๋ยวจะว่าเวอร์เกินไปนะคะบ๊ายบายค่ะ